อืมเดี๋ยวบุญกับรอหายรอแล้วเด้อ เอาใส่เกลือก่อนใส่เกลือเดี๋ยวกินนี่เออแต่บ่ถึงเบิ่งบ่ถึงเบิ่งเบิ่งดี
นั่งดีๆก็แม่นั่งดีๆก็แม่
ๆนั่งนั่ง sit down sit down
แซ่บบ่ อานนท์มักบ่ลูกแซ่บบ่ฟิล์มลูกแซ่บบ่ลูก อร่อยข้าวมี่นะลูกเนาะข้าวเฝอ กินข้าวเฝอก่อนไปโรงเรียน หาลูกแค่ลูกกินน้ำซะเด้อ หนาวอยู่เชียงขวางหนาว ยังมัดหัวเกี่ยวเอาไว้ให้กันได้ลูกแม่มัดให้
แย่บ่ ตอนนี้บ่ได้กินเทื่อพอเอากินพอกินนั่นลูกกัน
หืม ขอดูให้แม่มัดให้แม่มัดให้จะได้แม่มัดให้ลูก กินรสแม่มัดให้ เอาเครื่องที่แซ่บบ่ แซ่บบ่จ๊ะ เฮ็ดจังไดแซ่บนี่ ยกโป้จ้า อร่อยจ้าอร่อยมากเลยจ้า ตักตักแกงแครอทนะลูกเลยเป่าเป่า
อืม อืม หยัง
อาชีพหรือยัง ยังจ้า
เกงลายจังซี่ โอ้ตัวก็เกงลายจังซี่เออ
<laughs> อายปะเท่า
เออเอาเอาเลยเอาเลย ເອີ ໂອ້ໂຫ
ອັນໃດ ກິນກິນ
ແຊບເນາະ
ກິນນ້ຳໄດ້ບໍ່ ມີໄອ້ຂອງກິນນ້ຳໄດ້ບໍ່ ພรุ่งนี้มีอะไร อันนี้เฮ็ดให้ซอยวะ
ຮະ ບໍ່ກອບກອບເອົາໃສ່ກອບໄປໂຮງຮຽນນະ ເອົາໃສ່ຖົງໄປໂຮງຮຽນແລ້ວແມ່ຫ້າງເອົາ
ที่นี่มาโอ้โอเค โอเคโอเค
ເອົາລູກມາກິນໄປຮອດຮອດ
ให้น้ำแข็งได้บอก โอเคโอเค ไอไอไปนำตี โดยโดย ขอเลยเด้อ
<laughs> ฉลาดจังแซ่บกันลูก โดย ลูกก็แซ่บว่ะ แม่นว่ะฉลาดก็แซ่บว่ะ โดยไม่ใช่ซีนแน่นั่นล่ะ ว่าลองแทงตาเลยได้อลูก โอ้แพงหัวใจให้เอ้ยหัวใจแม่ละอันนี้บอก หัวใจแม่วะให้ใช่ไร ปิ้น ห้องแม่มาแล้วแบบใจละลายเลยแม่ยืนแบบเท่ๆอยู่แล้วแม่เลยหัวใจนี่ใส่น่ะคันตอนเขาเป็นผู้สาวเว้าเลย โดย <laughs> นะหัวใจแม่วะ ให้ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ โอเค โดยโดยลูก ไปให้ไปกินไป ไปกินมา บายบายจ้ะไปนั่งกล้องให้บายบายก็ได้ แล้วไม่สิจบคลิปแล้ว <coughs> นั่งลงแม่สิเดาโอเค ฮะ บายลูกกินลูกลูกกินเฝอกันเด้อแม่ เด้อแล้วเจอกันใหม่เด้อแบบบายบายจ้า